กราบสวัสดีจ้า เอฟ ซี นะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระจับฉ่าย ก่อนอื่นเลยใครเห็นคลิปนี้แล้ว กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ วันนี้ แอด บี จะมาแจกลาวพัฒนานะคะ คือเจาะเน้นๆนะคะ วัดใจกันไปเลยนะคะ ใครชอบวัดใจนะ กดติดตามไว้เลยนะคะ ต่อไปนี้เราจะไม่มีเลขเยอะ จะมีแต่เลขวัดใจเสี่ยงดวงกันไปเลยนะคะ ทุกคน ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ แอด บี จะให้ใช้เป็นคู่รากก็คือ สี่ ห้า ลากแตกเลยค่ะ ตัวนี้ลากไปเลยนะคะ ลากไปจะเป็นเลขสามตัวนะจ๊ะ ลากเลขสามตัวนะคะ สี่ห้านะ อ่า สี่ห้า ชุดวิน ขอเป็นสีแดงแบบเน้นๆเลยนะ ชุดวิน เก้า หนึ่ง สี่ ห้า นะ ชุดวิน เก้า หนึ่ง สี่ ห้า นะคะ เจาะให้เป็นเน้นสุดๆคือ สี่ เก้า แล้วก็ ห้า เก้า นะคะ สี่เก้าห้าเก้า นี้นะ สี่เก้าห้าเก้า นี้นะ คุณลากไปเลยนะ หรือจะลากสองตัว สี่ห้า นะ ลากสองตัวก็ได้ สี่ห้า ก็ถ้าลากก็จะเป็น สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า อะไรไปแบบนี้นะคะ คือลากไปเลยให้มันแตกไปเลยนะ ชุดนี้นะ ชุดนี้จะเป็นเลขชุดนะ เลขชุดนี้ สี่ตัวตรงนะคะ สี่ตัวตรง ถ้าใครสนใจเจาะเน้นมาเลยห้อง วี ไอ พี เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ทำการสั่งซื้อสินค้าหนึ่งชิ้น คุณได้เข้าห้อง วี ไอ พี ฟรี เจาะแตกเน้นๆนะคะ วันนี้ก็ลากแตกกันทั้งวันเลยนะคะ ทุกคนนะ เพราะว่าปรับปรุงใหม่มันมากๆ ห้องเรามันมากๆเลยนะคะ ก็ลองดูนะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ลากแตกกันไปเลย